สารคดีส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิผู้พิการ โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยขอนแก่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม เมกะเฮิรตซ์ ในอดีตการที่คนพิการจะเข้าถึงการบริการ หรือการสื่อสารกับคนปกติทั่วไปนั้นเป็นไปได้ยาก และยากที่จะเข้าถึงเรื่องบริการด้านไอที แต่ในปัจจุบันคนพิการสามารถเรียนรู้สื่อสารกับคนปกติ และสามารถเข้าถึงบริการไอทีต่างๆได้อย่างสะดวก โดยมีหน่วยงานศูนย์บริการถ่ายทอดการสื่อสารแห่งประเทศไทย หรือ ที ที อาร์ เอส ซึ่งจัดตั้งขึ้นตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ภายใต้ภารกิจสำคัญของสำนักงานกสทช.ในการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐาน โดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคม โดยความร่วมมือระหว่างสำนักงานกสทช.มูลนิธิสากลเพื่อคนพิการ และสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช.ที่จะช่วยให้การสื่อสารระหว่างผู้พิการทางการได้ยิน สามารถสื่อสารและพูดคุยกับคนปกติได้ โดยมีเจ้าหน้าที่ ที ที อาร์ เอส เป็นตัวกลางในการล่าม ด้วยเสียง ข้อความ หรือภาษามือ ผ่าน หก บริการด้วยกัน หนึ่ง การบริการถ่ายทอดการสื่อสารแบบ เอส เอ็ม เอส และ เอ็ม เอ็ม เอส สอง การบริการถ่ายทอดการสื่อสารแบบข้อความออนไลน์บนอินเทอร์เน็ต สาม การบริการถ่ายทอดการสื่อสารแบบภาพเคลื่อนไหวบนอินเทอร์เน็ต สี่ การบริการถ่ายทอดการสื่อสารแบบภาพเคลื่อนไหวบนโทรศัพท์เคลื่อนที่ ห้า การบริการถ่ายทอดการสื่อสารแบบภาพเคลื่อนไหวบนเครื่องบริการสาธารณะ และ หก การบริการถ่ายทอดการสื่อสารเพื่อแจ้งเหตุฉุกเฉิน และยังมีบริการถ่ายทอดการสื่อสารต่างๆอีกมากมาย ซึ่งในปัจจุบันมีตู้บริการ ที ที อาร์ เอส ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แห่งกระจายอยู่ทั่วประเทศ โดยตั้งอยู่ในสถานศึกษา โรงพยาบาล สถานีตำรวจ สมาคมคนหูหนวก ห้างสรรพสินค้า และสถานที่ต่างๆ เพื่อให้สามารถบริการแก่ผู้พิการได้อย่างทั่วถึงการจัดตั้งศูนย์บริการถ่ายทอดการสื่อสารสำหรับผู้บกพร่องทางการได้ยินและผู้บกพร่องทางการพูด เป็นการดำเนินการจัดบริการพิเศษเพื่อสังคมอย่างหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการบริการโทรคมนาคมอย่างทั่วถึง ทำหน้าที่ส่งเสริมและสนับสนุนผู้บกพร่องทางการได้ยิน และผู้บกพร่องทางการพูด ได้มีโอกาสใช้บริการโทรคมนาคม เพื่อติดต่อสื่อสารกับบุคคลทั่วไปในสังคม เนื่องจากผู้บกพร่องทางการได้ยิน มีข้อจำกัดในการสื่อสารด้วยการพูดการสื่อสารที่ทำได้จะเป็นการพิมพ์ข้อความ หรือการใช้ภาษามือ โดยผ่านอุปกรณ์โทรคมนาคมที่ฝ่ายผู้รับไม่มี หรือผู้รับไม่เข้าใจเนื้อหาที่สื่อสารโดยตรง เช่น การสื่อสารด้วยภาษามือ ดังนั้นจำเป็นต้องให้ผู้รับปลายทางได้เข้าใจ โดยมีคนกลางที่เชื่อมต่อการสื่อสารทั้งสองทางได้เข้าใจ เช่นเดียวกับผู้บกพร่องทางการพูด ที่สื่อสารด้วยเสียง แต่เป็นเสียงที่ไม่ชัด ทำให้ไม่เข้าใจ จึงจำเป็นต้องมีคนกลางที่เข้าใจเสียงพูด และทวนเสียงพูดนั้นไปให้ผู้รับปลายทาง ตู้ ที ที อาร์ เอส นี้สามารถให้บริการ สอง แบบ คือ หนึ่ง แบบสนทนาวิดีโอ หรือ วี อาร์ เอส โดยเมื่อคนหูหนวกต้องการโทรกับคนอื่นๆ สามารถใช้บริการตู้ ที ที อาร์ เอส โดยการยืนหน้าตู้ แล้วปฏิบัติตามขั้นตอนการใช้งาน แล้วแจ้งชื่อและหมายเลขโทรศัพท์ของผู้รับปลายทาง เจ้าหน้าที่ ที ที อาร์ เอส จะโทรศัพท์ไปยังผู้รับปลายทาง ซึ่งเป็นคนหูดี แล้วช่วยล่ามแปลจากคนหูหนวกมาเป็นภาษาพูดให้ และเจ้าหน้าที่ ที ที อาร์ เอส จะรับฟังจากคนหูดี เพื่อแปลเป็นภาษามือให้กับคนหูหนวก ตอบโต้กันจนจบบทสนทนา สอง บริการสนทนาวิดีโอเพื่อใช้เป็นล่ามภาษามือทางไกล หรือ วี อาร์ ไอ เมื่อคนหูหนวกและคนหูดีต้องการคุยกันต่อหน้า สามารถใช้ตู้ ที ที อาร์ เอส ให้เจ้าหน้าที่ ที ที อาร์ เอส ถ่ายทอดการสื่อสาร ซึ่งจะสนทนาภาษามือกับคนหูหนวก และแปลเป็นภาษาพูดให้กับคนที่คุยด้วย โดยใช้หูโทรศัพท์ฟังคำแปล หรือพูดคุยผ่านเจ้าหน้าที่ ที ที อาร์ เอส จนจบสนทนา ด้วยบริการ ที ที อาร์ เอส นี้จึงช่วยให้ชีวิตของคนพิการทางการได้ยิน สื่อสารกับคนปกติได้ ทำให้สามารถเชื่อมต่อสังคมอย่างเท่าเทียม รวมทั้งทำให้สามารถเข้าถึงบริการของภาครัฐ และเอกชนได้อย่างคล่องตัว และมีประสิทธิภาพมากขึ้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์บริการถ่ายทอดการสื่อสารแห่งประเทศไทย โทร ศูนย์ สอง สี่ สาม สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า และขอขอบคุณข้อมูลจาก ศูนย์บริการถ่ายทอดการสื่อสารแห่งประเทศไทย